ข้าวกล้องสามสีทุกคน ข้าวสามประโยชน์สามคุณประโยชน์นะคะ ข้าวกล้องสามสีนะ ก็จะมีนี่แหละสีครีอ่าสีขาว สีแดงแล้วก็สีดำนะคะ ผสมกันนะคะ เป็นข้าวกล้องสามสีนั่นเอง หุงออกมาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือจิวผสมข้าวขาวด้วยนะคะ ผสมข้าวขาวด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ผสมข้าวขาว สีเขาจะเป็นสีม่วงซะส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเป็นสีม่วงเลยนะคะ จิวเอาผสมข้าวขาวเพื่อที่จะให้เขานุ่มขึ้นหุงสุกเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ประโยชน์ก็ยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางทีเราต้องใช้เราใช้เวลาในการหุงนานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ผสมข้าวขาว แต่พอเราผสมข้าวขาวปุ๊บ หุงสุกเร็วขึ้นแล้วก็ได้ข้าวเพิ่มมาอีกสีหนึ่งนะคะ นี่เป็นข้าวกล้องสี่สีเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ เม็ดประมาณนี้นะคะ หุงออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ใครสนใจข้าวกล้องสามสีนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลย จิวปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า